พอจะแค่ได้ขึ้นคืออะไรนะสไปเดอร์แมนน่ะดิ
จะเฮ็ดได้เป็นนะ
คือว่าตรงเย่งของเย่งแท้นี่
เจ้าจะไปเฮ็ด
โหด
คือซุปเปอร์แมนไหนมัน บ่ได้คือซุปเปอร์แมนได้นี่ฮะ
โอ้โอ้ โอ้ จักอยู่ทางไหนไหมแกนี่
เอาไพ่ตัวนัก
โอ้
ตอนนั้นนี่ ว่าจะเอายังมาปูนี่ป้าอ๊อด เอาไม้บ่เอายังมาปู
เพราะว่ามันใช้ไม่ได้แล้ว
เข้าไปแล้วมันดอกอะไร นี่ไงพี่น้องไปคู่
มันดอก
บ้านเนาะ การที่เทคนิคเนาะจะพูดได้ ว่าต้องใช้เวลาเนี่ยพี่น้องเลย เข้ากับมันท่านบ่มีแนวกินนี่สามมื้อถึงบ่ได้กินจัก ว่าบ่
มันบ่ซิง
ถ้าแม่กินแซ่บบ่แซ่บไม่กินเบิด บ่สามารถใกล้ๆ
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วแต่สั่งสี
เหือเหือเต็มเบิดหน้า มีแต่ว่า
แล้วแต่สั่งสีที่ละว่า
คอยสิยกให้เจ้าตัวนี้
เอาลงมาเลยด้วยนะ
โอ้ย
มาถึงนะ
เอา พักผ่อนก่อนฮ้อนอีหลี
ได้ขึ้นเลย ได้ขึ้นเอาลงมาเลยรถ
เอาพี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ยก็ทำการมั่งอันนี้ก่อนอ่า
การจะคือคนว่าอ้าวบักยังได้จงซื้อไว้กิน
เพราะว่าทางแม่เพิ่นว่าให้
ยอดกับลาบงัว
อ่าบอยอันนี้มั่งอันนี้หรือว่าทางทีมงานนั่นแหละก็พอดีว่า ทีมงานก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปอยู่ทางใดนะ ก็เลยสิมั่งอันนี้ก็บอกคำไผ
เจ้าบ่จะขึ้นนะ
บอกคำไผคนโก้
เจ้าบ่จะขึ้นนะ
ขึ้นซอยกันนี่แล้ว
เจ้าขึ้นก่อนเด้อ
เบิ่งเบิ่งบ่ฮักบ่นี่ขึ้นทางไหนนี่
พี่ขึ้นทางพี่
ทางไหน
ทางพี่
มันต้องใช้คันไดได้ขึ้นอันนี้นะ
บ่ขึ้นทางนี้
มันอยู่พาเขาโดดปุ๊บ่
บ่บ่โดดผู้ดอก
พอจะแค่ได้ขึ้นคืออะไรนะสไปเดอร์แมนน่ะดิ
จะเฮ็ดได้เป็นนะ
คือว่าตรงเย่งของเย่งแท้นี่
เจ้าจะไปเฮ็ด
โหด
คือซุปเปอร์แมนไหนมัน บ่ได้คือซุปเปอร์แมนได้นี่ฮะ
โอ้โอ้ โอ้ จักอยู่ทางไหนไหมแกนี่
เอาบานนี้พี่น้องเอ้ยบ่แอนขึ้นไปแล้วบ่เห็นฮอดบ่แอนบาดนี้ฮะ
เหยียบถึกบ่บาทนี่ <laughs> ซอยให้มันเต็มที่ได้บ่เอ็นซอยซอยเต็มที่ ขออนุญาตทำฮักนะลุงลุงเด้งแค่นี้
บ่แอนมาแม่นธรรมดาส่วนมากรถ
พี่พี่เอาตะกล้องมาตั้งพี่กล้องเจ้าน่ะ จะเห็นค่อยใช่บ่
ได้ยินเสียงก็พอแล้ว
เออ
ถึงนั้นนะ มาเถิด
ยัง
มาขอเหยียบลืมลืมยุ่ม
ค่อยหาคนเหยียดสิมากไหนดิฮะ เดี๋ยวมัน
นี่แหละพี่น้องเอ้ยมั่งลงแล้วก็
พาเขาลงที่นะ
ได้เมี่ยนได้เก็บ ให้เป็นระเบียบเพียบห้อยพี่น้องเนาะเพราะว่า
ไปปอดขึ้นให้เจ้านี่ฮะ
มันที่หกพี่น้อง เราต้อง
ไปขึ้นต่อกับเจ้านะฮะ
คอยนี่แหละเกิด
แล้วกูต่อเอง
แม่น
เก่งแท้
เก่งอะไร เอ้าผู้พี่น้องอยู่หลังคาผู้ ว่าแอนเพิ่นตัวเบาเพิ่นขึ้นก้อนพี่น้องเลย เอาไพ่ตัวนัก
โอ้
อืม
โอ้โอ้
สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเพื่อนป้าออดมือนี่ ไหนแฟน
งัดยากเลยนี่
ตะปูยังน่ะ
กูแว่
โอ้ ตอนนั้นนี่ ว่าจะเอายังมาปูนี่ป้าออด เอามาหรือว่าเอายังมาปูผมคิดตะกี้นี่ ที่เอากระพากมาชาวบ้าน ฮะ
แม่นหาซื้อไม่แป้นต่อโลกแล้ว
เออกันหาไม่ได้หาซื้อไปเก่าน้องขอเจ้า
เนี่ย
มันบ่ได้ เต้นลงเล่งลงเล่งบ่ไฟ
ฮะ
มันบ่เต้นลงเล่งลงเล่งบ่ทางปืนเลยนี่
เต้นแล้วผมว่าผมว่ามันอยู่นี่ฮะ
ฮะ นี่ยัง
มันดูเย่งเย่งอยู่อ่ะ
ไปขึ้นระวงไปสิได้ไหมโอ้
มันจะหักเลยฮะ
ยู่ลงเอาไปได้ค่ะ
โอ้เร็ว
มันไม่ได้ฮักอายดอกมันโย่ซื่อ
โอ้ชื่อบ่
มันตีมือซื้อ
ตัวประจัก
ขั้นเฮิงนี่ ปวกกัดเหงามันได้มาจุ่มมันบริทน
กูไม่ได้ขึ้นไม่ว่ามันบ่ล้มเนาะ
คือไม่ละอื่นนะ
แต่ที่ว่ามันแบบคอยตอกมันถี่ๆมันมันคานมันตีกัน
ที่อยู่บ่อันอันไม่ในพื้นนี่ฮะ
ที่ที่อยู่ที่อยู่
คานมันทั้งพื้นนี่
เขาเหยียบมันบุรุษลงบ่
บุมีหรอก ไม่คาซื้อ
ที่บ่
คาศอกคาเช ไม่ที่อยู่
ป้าต้องเงินเข็บ อุ้ย เข็บก็ขึ้นมาอยู่ทางใดนี่
ไม่เพราะว่าจะย่านแท้
มีเงินข้ามไม่งอดข้ามขี้เข็บ เกินไป
มีคนงูไปจ้ะ
ฮะ
ย่านมีงูขึ้นไปเทิง
เออ
บ่มีดอกงูเนาะ งูงอกนี่เฮ็ดนี่เขามีพี่น้องแต่งูนี่บ่ขึ้นดอก มันขึ้นมันโตแล้วงูมันย่านบ่เอ็น
โอ้ เบิ่งเอาพี่น้องความซอยซอยเพิ่น
ทางซีนี่ต่อบ่ต่อครูต่อครูแพทย์บ่หรือว่าซ่อนสองซ่อนสามบ่มีนะ
มันมันใช่ไปแล้วนะถ้าผีเปื่อยไปเลย
แม่น สังกะสีนี่ก็ ชอบสองแผ่นก็มีเนาะ บางอันนะ สังกะสีนี่ชอบสองแผ่นก็มีว่ะ หัวบ่ มันขาดสังกะสีขาดพี่น้องเลยชอบสองก็มี
ไปเรื่อยๆ
หนักมากเลยผมเป็นนักเห็ด
ไปอยู่ผมผู้มากอยู่
ฮะ
นี่ผู้มากเป็นอยู่ว่ะ มากง่ายกูให้จบเนาะ
ง่ายง่ายอยู่ อันนี้ได้เทอะไรอีกครับ วาดลงเลยบ่
ว่าดอก
ฮะ
ไปว่านรถ รถมาแสนมากก็เหยียบ เป็ดแล้วบอก
นี่เจ้าขึ้นนะคนใหญ่
เอาขึ้น เจ้าขึ้นแล้วก็ยากแล้วจะขึ้นหลายคนแท้ พอตีกะอันเดียวนึง
นี่เฮ็ดไม่ได้บ่
คนตีอันเดียวนึงกะ ตีพอแล้ว
บอกไว้เอา เพราะว่ามันใช้ไม่ได้แล้ว
พอไปได้แล้วมันดอกนะ นี่ไงพี่น้องมาคู่
มันดอก
บ้านเนาะ มันอะไรแล้วพี่น้องเลยมันมันดอกมันน้อยไป นี่คะแนนหนาเนี่ย ก็ไปเช็คหน่อย
โอ้ ข้าวจนออก
ออกมาติ้วบ่
ฮะ
ออกมาติ้วเนาะ
เออ
ว่าแล้ว ตอกกาเชื่ออะไรก็พูดว่า ทางกะทีกับป้าทะลุเลยบ่
เออ ยัง
ไม่นะเสาทะลุสังกะสีไปเลยว่ะ
โอ้ย เดี๋ยวงู
โอ้
มันกระโดดไปแล้ว
โหดแห้งก็ดอกอะไร จะโตนรถ เก่งก็ได้เขากวนนินจาได้นั่นน่ะ
มันสิอยู่ได้บ่นี่คือแม่นเรานะ
อันใด
แม่นเราเฮ็ดอะไร
ถ้ามาเฮ็ดแอมเบิด สมมติว่าเฮ็ดเฮ็ดแล้วบ่
เบิ่งนี่หูป่งเป่งอยู่
อยู่บ่ได้ก็อยู่ไปที่แล้วเฮ็ดจะได้ค่ะ
เพราะว่าเบิ่งนี่มันขาดด้วยอะไรทางสีนี่
มันมีเด้มันมี มันตอบจริงมันต้องจริงนะมาห้องมาซ้อนนี่หรอ ห้องบ่มีเนาะ ถ้าว่าถามว่าเรื่องว่าอยู่ได้บ่ก็อยู่ไปซั่นแล้ว หากระตกกระตังแล้วมาซ้อนใส่ ทำมันหัวกันเนาะป้าอ๊อด แม่ว่าคนว่าถ้าว่าเป็นแล้วนี่ เราอยู่ได้บ่บ่มัน ทางทีคือซ้อนหลายแท้บ่ ได้บ่ได้ก็ต้องตัดเป็นไว้บ่แม่น สมัครให้นี่แหละ
แล้ว
อ่าทางทีกะ ฮอน ห้องนี้
ทางกะสีกาแนมเห็นฮอดเทวดา
ว่าตะวิน งานพี่ฮอน ถ้าว่าเดี๋ยวแจ้งกันแน่เห็นฮอตเดือนพุ่นแล้วว่ะ
นอก นอกเบิ่งนอกเบิ่งเดือนก็ได้
มันเดือนเดือนดาวก็ยังเห็นนะ ขาดหลาย คงอยู่
บ่เห็นว่าหัวแปลก เอฟ ซี ว่าแนมเห็นเทวดา
เห็นแค่แล้ว
คันว่าเว้าเว้า เว้าพญาในบ้านบ่าวภูก็เป็นล้านโตเลย
ลาดของลาดโตบอกเห็นว่า เป็นตายเป็นโรค เป็นอยู่ๆอายุนี้ ปล่อยรับลงนะพี่น้องเลย
ผมแม่นเคยลืม บันทึกคลิปผมจัก
ฮะ
บ่ได้บันทึกคลิปผมจัก
คุณแหละ
ทั่วบดสิกา
ฮ้อนเนาะ
ฮ้อน
เขาออกงานเขาเห็นเด้ร่างกายเขามันเคลื่อนไหวแล้วมันต้องฮ้อนแล้ว
มันเอามันเอา
แม่ฮ้อนเอ้าพี่น้องเลย
อะไรเรื่องเกลือแตกนี่มันเอาซะ
เอ้าหาดิน หาดินมันฝนตกอะไรมัน
มันก็ยังพ้นสิตกอีกแรง
แม่นบ่ฮ้อนมาเลยทางป่าจังหน่อยมืดมาก ทางใต้กู มืดมาแล้วทางใต้กูอ่ะ มันไม่ได้ลงนี่ครับแล้วตกเลยไง
มาเลยฝนมาเลยมันจะเย็น ตอนนี้บ่ให้ถึกโทรศัพท์ได้ หน้าโทรศัพท์หน้า หน้าจอแตกยังบ่ได้เปลี่ยนได้น่ะ ตั้งแต่บ้านบ่าวทวนพุ่นนั่นน่ะ
มีเงินอยู่บ่เปลี่ยนเนาะ
โอ้ยมีเงิน เงินใช้น้ำมันแต่ละมื้อมันยัง สิบ่รอด
ก่อนเมียคู่มือก่อน
พอได้เมียคู่มือ
วานนี้เมียให้แสนเนื้อวาน ซื้อกิน สามสิบยังเหลือ
มันบ่พอจะได้จ่ายนะพอดีนะ
ใส่น้ำมันในห้าสิบ
มันบ่พอจะได้ซื้อว่าง่ายก็ได้มันบ่พอจะได้เปลี่ยน เพราะว่า มัน
มันนี่มันนี่เราให้เราให้หา
มันมันลิ้นได้อยู่นะ
เราให้หาที่พันมันนี่เราเราให้บลายมันนี่เงินเราบลาย พอได้ใส่น้ำมันเราอะ
ป้าตัวมีมันหัง
ฮะ
มีมันหังอะไร
ฮักเย็นบ่
หังบาง
เวลาฮักเย็นเย็นคือเชียงเหนียง
โหดจริงๆแบบ
ห้างหนูท้องดำมันนั่นนะ
มีหังบาง อ่ะฮะ
ห้างหนูท้องดำ
มือว่าหังบาง
โบแมนดอกบางมันไปอยู่นี่
เหยียบเลยเหยียบรถ
ถ้าตัวบ่เอ็นวานลงมาโค้งเก็บก่อน ก็เหยียบนะ สปนั้นมันคืออะไรไหนตะปูเลยมันคือตะปู ของวันนี้ก่อนพี่น้องเลย ให้ในบัตรเขายังเอากันเอาสบายเก็บไว้เป็นระเบียบต่อไป
มั่งลงก็ชื่อดอกใส่บ่ได้แล้ว
แม่นมันขาดลายแล้วมันชอดลายแล้วตังกะจีนะ คือบอกแอนว่าเห็นว่าเทวดา คลองขึ้นไปเทิงกันดิ
เขาเป็นเทวดานั่งกินข้าวอยู่
แต่ว่าเพิ่นนั่ง แม่มาอยู่จักนั่งคัตมาดแม่มาอยู่จักบ่แอนเรา
เพิ่นเบิ่งบ่าวแอนอยู่
เฮ็ดช้างมั่ง
บ่เพิ่นเบิ่งบ่าวแอนอยู่โอ้บ่าวแอนนี่ดุแฮงอีหลีว่ะ มื้อแลงเพิ่นที่
เฮ็ดให้ เฮ็ดให้ฝนตกบ่
เพิ่นที่ให้ฝนตก
มันฮ้อนเด้จะฮ้อนนะเพื่อจะย่อย
บ่เพิ่นที่ให้ข้อยถึกเลข
อืมเลขต้องออกว่ามันแรง
เพิ่นว่าโอ้ผู้นี้ ข้อยคนไว้ใจอีหลี สู้ซนเพิ่นเฮ็ดให้ข้อยถึกเลข
ถึงไม่กินนะ
แม่นแหละ
เศร้านะบ่แอนถึงเลขจังเบอร์นะเศร้าแม่
แล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้ผู้ใหญ่ใจดี อ่า หักแพงโอ้
มั่งเพื่อนป้าว่าในที่ให้ เทวดาบอกให้ถึงเลขนะ
โอ้
เฮ็ดขึ้นแล้วคนจะบอกถึงเลขมั่งมัน สิไปถือเพิ่นยังให้ตื้อแล้วมันมากเพิ่นเพิ่น บ่จอกบ่แอนพี่น้อง เพื่อน้อยพูดขึ้นนี่ก็ดี เรามุงซ่อนหาแทนเนาะ
ข่อยมั่งเลยตัวเทิงตัวลุ่มจะมั่งเด้อ
ตัวเทิงกันมาโลดตัวลุ่มเขาจะมากหรอก
เออตัวลุ่มจะมั่งเด้อ
ตัวลุ่มตัวลุ่มคาคาลุ่มนี่เขาจะมาก ตัวเทิงอันเจ้ามากลงมาเบิดไม้นี่มันน่ะ
ป้ามีทางหนก
ทางนกก็มีทางบ้างก็มีบัด
มีทางหนกกระจุก
ทางนกก็รี
ตัวนี้ทั้งนกกระจุกและทั้งนกเขาจะว่านี่ฮะ
ทางนกเขา นกเขาอันห้อง
อ๋อ
นกเขาทว่านะนกเขาน้อยนะนกเขาทว่านะ
เกินไป เกินนกนี่
นี่นี่นี่เสียงห้องมาเลย เสียงห้องนกนี่แหละ
ต่างดอกนกเขาก็ไม่นกเขา
เขาทว่าเอิ้นนะ
บอกไปขึ้นแล้วก็หักไปจะเนาะ
บ่ฮักเด้อ
ฮะ
บ่ฮัก
ขึ้นมาไหมใช่
แล้วเจ้าขึ้นผู้เดียวพอแล้วข่อย จะหาอยู่ลุมพี่ ถ้ามาขึ้นบ่ชองแล้ว ให้อยู่ลุม สองคน
เจ้ามีหังต่อหังแตนไปจ้าเพิ่นเออ
บ่คันนี้บินรถ
ฮะ
คันนี้แม่บินรถนี่บ่มี คันนี้มีแต่ไม่งอดแล้วมันสิ จะเหือไม่เห็นนี่
มีหังต่อหังแตนนะ ต่ำโพดนี่นะ
แม่ชักริกยันข่วงหัวกว่าพี่เนาะ ข่อยว่าเนาะ
อ่า
ปูไว้นี่พี่น้องเลย ปูมาไว้ ทางอยู่ทางออกเบิด
เนาะ ก็ อ่าตัวสมุนไพร
ทางหนูต้องดำ
มีจับบ่
บนบง ส่งเอทอดเทวดา นางกินข้าว
ส่องเฮ็ดเทวดาสร้างเข้าอยู่บ่
ขาดเครื่องแห่งแบบนี้พอคิดไปเห็นจะบอลมาพูอยู่แล้ว ที่ว่าเราเอาฝ่ายางตัวนะ
เออ
ขาดเครื่องกลางนะ
บ่ไปมุงของเป็ดไก่ก็ติสิ
แบบนี้เขาเจ้ามุ้งเต่าท่า
มุงเตาถ่านเนาะ
แม่มุ้งเต่าท่า ขันมุ้งตัวเป็ดตัวไก่กะมันหัวถึงถึงไก่ มันขาดลายเด้ อ่าน มีหนูไปยักมาป้อนเห็นไหมอยู่ปูดอยู่
มีหยัง
มีหนูไปยักว่ะ
มีหยัง มา
เรียกว่ามามาหนู
เดี๋ยว
คลิปนี้เป็นคลิปมากเพื่อนป้าออดเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ลองเดียวพี่น้อง
หลายคนก็ถามมาอยู่ว่าเฮิงพะไดยี่ชื่อดินบ่าวภู คือปัจจุบันนี้ยังหาอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ยังหาอยู่ ยังบ่ได้
ยังบ่มีบ่
ฮะ
ยังบ่มี ผู้ขายให้บ่สองนี่
บ่มีคนขายให้
นี่กับเพิ่นขายแพงเนาะ
แม่นจะขาย
เอางบเฮาบ่หลายเฮาก็ต้องใจเย็นๆไว้ ค่อยหาไปและไปกะ หลายคนเพิ่นก็ถามอยู่บ่าวภูได้ละบ่ คอมเมนต์มาก็ดี
แม่นถามว่า
แต่ว่า
ถามว่าเฮิงพะไดยี่ไปชื่อดินบ่าวภูอ่ะ
พยายามอยู่พี่น้องเลย กับ งานกับทางบ่าวน้อยเพิ่นอยู่ว่า ได้หรือบ่ มีวี่แววหรือบ่เพิ่นว่าได้ปานใดคันว่าได้ ไปอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะบ่พูดอะ แต่ว่าต้องใช้เวลาเนี่ยพี่น้องเลย เข้ากับมาเฮ็ดทางนี้ก่อน มาเฮ็ดทางเฮือนออดน้ำ
เอาเอาตะปูมาแจว
บ่กล้ากินน้ำเด้อไปนี่ ตะปูบ่แม่นกระปู ใช้แก้เป็น พอดีครึ่งชั่วโมงพี่น้องไอ้บอแอนขึ้นไปมากเลยทางทีแค่นี้
เล่นได้ดิ
เล่นเต็มที่แล้วเหือน้อยนะบอแอน
เล่นเต็มที่เลยนะนี่ฮ้อน
เพื่อไม่ลงเบิดนี่พอดีสองชั่วโมง คลิปนี้ยาวเด้อพี่น้องเด้อ คลิปมั่งเฮือนว่าเพื่อจะแล้ว เฮือนเป็นหลังเนาะ <laughs> บอแอนเล่นมุดดึมอยู่ กลางปรับใกล้ทาง ที่เหงื่อ มองกูมาใช่
นี่แหละเขาบอกคนสอยด้วยใจ เฮ็ดด้วยใจ
ยังอีกสองเด็ก เด็กเพิ่งเด็กเด็กยัง ถัดอีกแล้ว ถัดอีกข่าวหนึ่งข้างหน้านะ
โอ้
บทสดสังสีนะมีอีกเหล่มหนึ่ง สดสังสีตัวนี้
เป็นพลัง
สดทั้งน่ะเออ
ขึ้นลงจะบอกคำไพ่นี่คักแล้วเนาะ
อย่าล็อก เอามือหับเอาดูเลยถิ่มลงเลย เห็นน้ำอะไรไม่ค่อย ในอีเหลี่ยมหนึ่งเอาออกไหมนะ
เฮ้ย
ที่ส่วนพี่ เออนั่นแหละนั่นแหละ ถ้าเอาออกวดหมอกได้
ใครต้องการงานมั่งติดต่อมาหาหมอเอ็นด่วน
ค่าแรงเท่าไหร่
ค่าแรงแล้วแต่ที่ให้
แล้วแต่น้ำใจบอก
แล้วแต่ใจ
แอนเบอร์กินลายดอก
คนละมื้อ
เธอรับช่วยก็ได้ฝั่งขมั่งนี่ ไม่ยาก
คนไปคนกินข้าวน้อยเนาะ
เอ้ยเข่านี่ ไปทำว่าใคร นั่น
ทำเรียกินได้ไหม
คาบละซ้ำกัน
เอา
ท่านบ่มีแนวกินนี่สามมื้อถึงเพิ่นได้กินจัก
มาบนบ่ซิง
ท่านได้กินแซ่บบ่แซ่บไม่กินเบิด บ่สามารถใกล้ๆ
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วแต่สั่งไอ้ซี
เหือเหือเต็มเบิดหน้า มีแต่ว่า
แล้วแต่สั่งไอ้ซีที่เราว่า
คอยชิยกให้เจ้าตัวนี้
เอาลงมาเลยด้วยนะ
โอ้ย
มาถึงนะ
เอา พักผ่อนก่อนฮ้อนอะไรเลย
ได้ขึ้นเลย ได้ขึ้นเอาลงมาเลยรถ
เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเด้อก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่แอนกับบ่าวกำไพนี่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละเขาว่าซอยด้วยใจ
เจ้าสิลงแล้วบ่
ในใจก็อยากได้ยอดวิวและยอดวิวกับบ่หลายแฮงเลยขมือจะบ่รอดเลยเนี่ย
ยอดวิวตกแห้งบ่
ตกแฮงมอนพันคนติดตามสี่หมื่นป่าย
งุมหา ว่าง่ายกะคำว่าตกกับตกน้ำเนาะงุมหาบ่เห็นเนาะ
งุมหา
ยอดวิวนะ ไหลไปตามน้ำ
พอได้ตัวหัวจักว่าอยู่ห้องนี่เห็นว่างุมหาบ่เห็น เอาจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่แอนกับบ่าวกับไพ่เด้อพี่น้องเอา ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ ห้าแชร์สิบแชร์
โดย บ่แอนขึ้นไปหายอดวิวได้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เพิ่นว่ายอดวิวเพิ่นตก
ต้องขึ้นสูง
ต้องขึ้นอยู่สูงเพื่อว่ายอดวิวทะลุขึ้นสูงพี่น้องเอ้ย
อย่าเบิ่ง อย่าเบิ่งเหือคอยนี่ เหือพันน้ำ
แม่นเฮืออะไรปั๊บพี่น้องเนาะ ลงมาก่อนบ่ป่ะเนี่ย
ลงก่อนไร
ลงก่อนบ่
ไปปิดคลิปไม่ค่อยไหนมันยาวเลย
อ่าตัวพี่น้องเอ้ยบ่แอนเพิ่นเมื่อยฮ้อนเพิ่นว่า
ฮ้อนดี
เพื่อจะย่อยพี่น้องเนาะ
เหือเหือเหือจะย่อยห้อยบ่ไต
อืมหมดคือฝนตกเนาะ
อ่ะ
อ่ะอ่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็
พี่น้องเอ้ย ยาวพอสมควรเลย
มาเฮือนป่าออดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์
ป้าตกสองนาทีขมั่งนี่
คนเป็นกำลังแรงใจให้แน่พี่น้อง บ่แอนเพิ่นลงมาแล้วต่อไปก็
หลังจากที่มั่งแล้วก็ออกมาประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นเปียแต่ห้าง
อ่าเหลือแต่ห่างเห็ดกลางย่างอยู่พอดีเอาว่าเห็ดพื้นดังไฟ โอ้
กลุ่มรุนเติบเนาะ
อ่ะ กลุ่มโดนเติบ
คักปันยังบัดนี้พี่น้องบ่แอนเฮ็ด
แฟนเติร์ด
อุ้ย
เดี๋ยวคลิปต่อไปจะนี่เบิร์ดบอยแอนเห็ด เอาไปก่อนคลิปนี้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งประสบสุข